เอาแตกนะอย่างเงี้ยนี่แตกนะครับเอลลี่
เก็บก่อนครับ เอา
ตรงนี้
สวยดูดู
และเอลลี่ครับเจอเรียกว่าดักทางและแอตโตโลบ
แตก เออ
ด้านบนจะเอาต่อฮะ
อ้าวโดนว่ะ
เอาครับโอ้และซัมเมอร์
ซัมเมอร์อ้อมหลัง
อู้สวยกาอู
อ้อมหลังสวยงามตัดใส่เก๋าก่อนเลยครับและเอลลี่ตามต่อครับเสียไปสองโอ้และเป็นสองได้ครับ
ซัมเมอร์อ้อมสวยจัดเลยด้วยเอลลี่มาครับโอเคมีโอกาสปิดเกมแล้ว โอเคโอเค
โอ้และแรก
โอ้ยสวย
จะนี่โอ้โห
ช็อตโชว์เซียนของนูนูฮะเจเนซิสแฟลชฟิกเกอร์
ว้าว
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับคือโหวันนี้ตื่นเต้นจริงคือมันมีแมตช์ที่สำคัญอยู่นะครับผมเมื่อทัวร์ เอ ดับเบิลยู ซี ป่ะ เอ ดับเบิลยู ซี ครั้งที่สองหรืออะไรเนี่ยแหละทางทีมไทยนะครับทีมบุรีรัมย์เจอทีมแฟดไปนะทีมแฟดชนะไป สี่หนึ่ง วันนี้เขากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมในลีก เอ พี แอล นะครับ ก็แชมป์ไทยปะทะแชมป์โลกจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันวันนี้สายแล้วเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอันนี้อยากดูจริงอยากดูจริงหวังว่า อยากให้ไทยชนะ สองศูนย์ ให้แบบให้มันรู้ไปเลยว่าเราเก่งขึ้นแค่ไหนทีมบุรีรัมย์เนี่ยหาคนที่จะหยุดยากนอกจากทีมบาซ่า เสมอไป หนึ่งหนึ่ง โอ้โหไปแซวไอเนสไปเนสเขินตัวบิดเลย <laughs> แต่วันนี้เชียร์เชียร์สุดใจครับเชียร์ทีมไทยสุดใจ สองศูนย์ แน่นอนไปเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับเลิกเกมใกล้เริ่มแล้ว
แต่ว่าคนที่น่าจะต้องจ้องไว้ที่สุดนะสำหรับทีมแฟลช
เกมแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม
ซูเปอร์สตาร์ของทีมเขาฮะเอ
สำหรับคู่หยุดโลก
ดี ซี
แชมป์ไทย
ครับผม
สร้างชื่อของเขากับ skin
เจอแชมป์โลกเอาวะ
ตัวที่ไม่มีใครในเกมนี้มีนอกจากเขา
มิเชียร์นะเชียร์นุนุนะ
เนี่ยเปิดมาตรงกลาง
นุนุเฟิร์สวัน
นึกว่าจะใส่กันยับ
โอ้รอบนี้ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ลงด้วยนะครับผมก็เชียร์ ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์
เล่นด้วยความไม่ประมาทครับเข้าสุดฮะ
ด้วยนะครับทางนั้น
ยังเก็บ skill ไว้อยู่ครับอีกสิบวินาทีมังกรจะเกิด
แฟดเนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นเห็นว่าเว็บนำน่าจะเคลียร์เว็บไว
เซนเดียว
เซนดิวครับเดินตัวเข้าไปในห้องยากด
เอาไว้ซิลินดิว
ห้าสอง ครับพยายามจะรวบครับเอ
รวบเข้ามา
ดี ซี โดนรวบกลับมาครับดูจะสวยครับแอสโตโรบครับเข้าไป
สวย โอ้
โอ้ย
ครับและเซนดิวกำลังจะตายเรียบร้อยเสร็จโปรอีไปซัมเมอร์ลงมาจากเลนบนครับใช้ skill
เชี่ยเกา อ๋อเสร็จฟิกเกอร์ช็อตนี้สวยจัดเลยไม่งั้นโดนเกี่ยวแล้ว
แต่ว่าตัวคนช่วยเกี่ยวไม่มีแล้วฮะ
จังหวะฟิกเกอร์เลสซาเลียนนะ
มุมเว็บคีครับเป็นยังไง
เอาดูช็อตนี้
นี่ฮะจ้องดีๆฮะ
เขาจงใจเข้ามาโดนรวบเลยนะ
ทางฝั่งของเซเลนดิวนี่พอเดินมาในแม่น้ำปั๊บเป็นทีมแฟลชที่ยืนรออยู่แล้วสามคนนะฮะ พอเก็บได้ปั๊บเลือกที่จะไม่สู้ต่อถอยออกมาทันทีฮะได้น้อยแต่ว่าเอาชัวร์ดีกว่าไม่ต้องเสี่ยงเพิ่ม
เพราะว่าลูปูเขาเดินมาก่อนไง แม่งเอ้ย
ทีมแฟลชได้ไปก่อนฮะ
ร้ายกาจนักนะ
เล่นเร็วตามสไตล์ครับของทีมแฟตนะฮะ
แต่ตอนนี้เรามีศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ อยู่นะครับประกัน late game
ชวบสมาร์ครับอิสราดิวอย่างไม่รีเวลสี่นะครับ
โอ้
โอ้และยิงครับเดบิลเทเบิลโดนอิสราดิวและขวาโดนยิงครับ
โอ้โชคดีโชคดีที่เซริดิวโดนโอ้ยจะตายเลยเหรอ
มีซูติเลตของดับเบิลโอซิเลตมาช่วย
โอ้ช่วยสวยจัด
โอ
และขวางด้วย
้
นุนุ
save my life ครับผมนูนู
สวยจัด
ติดดื้อดื้อดื้อ
save อิสริดิวไปได้
ด้วย barrier
ไปด้วยกันครับแต่ตอนนี้ไล่ล่าเอ็ก
เฮ้ยกลางเกิดไฟสวยจัด
บี ดูจะพลาดตัวนี้ไม่น่ารอดแล้วครับถ้ารอดบอกเลยว่าไม่ธรรมดาและเป็นเฟิร์สวันกดดูน่าแชมเปี้ยนเก็บไป
อ้าวเอ็กบี สงสัยหิวเฮ้ย มีคิดว่าเขาน่าจะเปิดก่อนนะแต่เจอเฟิร์สวันเซอร์ไพรส์ไปดิร้องจ้า
เสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งฮะสำหรับสกอร์คิว ได้คืนมาบ้างฮะทางฝั่งของ First One
โอ้ยเกือบ
นี่นะฮะ
<laughs> ใจแบบ
แต่ไม่กระตกกระตากนะ
อย่านะอย่านะ
ความนิ่งนะครับเป็นจุดเด่นของ
เอาว่ะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์
โอ้โหแล้ว
เลย
โออี
ดูครับเห็นแล้วนะว่าโปรอีอยู่ในนั้นก็วิ่งเอาหน้าจุ่มเข้าไปครับแต่โนเซฟเขามีตัวอิสดิวเข้ามาจากข้างๆครับโอ้ย
เฮ้ย เขาจะเปิดว่ะโอ้
เอ ดีซี
เอ ดีซี
โดนหายไปครึ่งหลอดนะครับ
เข้าไปฟันนุนุนะครับโดนไปครึ่งหลอดแทน
จังหวะ พยายามจะเล่นแบบกองโจรนะทีมแฟลชแต่ว่าเป็นฝั่งบุรีรัมย์ที่ดูเหมือนจะเหนือกว่าเล็กๆในตรงนี้
เข้าระยะประชิดใส่ดีแลกไม่ได้เลยดีแลกนูนูแม่งโหดมากเลย
ใช่พอเห็นดีซีโผล่ด้านล่างเฟิร์สวันซัมเมอร์ไปทะลวงป่าทันทีเลยนะครับหลุมไหนเก็บก่อนครับ
ตอนเช้านี่คือ ฟิกใส่และพลิกเกมมาแล้วนะอ้าวแตกนะอย่างเงี้ยนี่แตกนะครับเอลลี่อ้าวแตกนะอย่างเงี้ยนี่แตกนะครับเอลลี่
เอาแล้ว เก็บก่อนครับ เอาแล้ว
ตรงนี้
สวยนูนู
เอลลี่ครับเจอเรียกว่าดักทางแล้วโอโลบปูซีเลตครับเก็บคิวไป
แตก เออ
ยืนรออยู่ในพุ่มตรงนั้นนะศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์
เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเมื่อกี้ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
ให้กับทางนูนุได้เปิดก่อนนะฟอเรนสตาร์กระตุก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 แล้วก็ร่วงลงไปไม่ได้ขยับเลยฮะดอลลี่
เอ็กซ์หลอกนะครับหลอก ยึด L ยึดด้านขวาไว้เขาเลยเดินมาทางซ้ายเข้า
โอ้โหแล้วยิงต่อแล้วโอ้โหแล้วยืนยิงปักหลักยิงเลยอะ
หานูนู เป็นการหลอกอยู่ในเลนนะ
ยิงเอ่อขาไม่มีชีวิตอะ
เป็นการบีบ position ฝั่งตรงข้าม
ฮะ ตาย
แย่เว้ย
การเงินตอนนี้เรานำแล้วครับโอ้
ก็คุ้มพอสมควรแล้วฮะ
เอาครับเฟิ
เดด
โกชิป
ร์สวันครับเจอขวางอยู่ตรงนี้โดนงัดขึ้นไปเรียบร้อยฮะกดเอเลน
เฟิร์สวันเรียบร้อยเจอ
โอ้
ไซเคิลกลับมา
เรือดำน้ำขวางเข้าไปอะ
นี่คือข้อเสียใหญ่ๆของลินดิสเลยครับ
อะไรวะเฮ้ย
ไม่มี skill หนีตัดสินใจเก็บไว้ดีกว่า
ทำล่างทำล่างก็เจอ
ใช่ครับ ในไฟที่สำคัญอิสรีริวครับเช็คแล้วครับแต่ด้านบนครับ
เจเซนเดียวเห็นก่อน เอาได้ได้ได้ลูปูมาแทนนะ
เก๋าครับโดนสองหนึ่งซัมเมอร์ครับเข้าไปลำใส่และเวฟอีกหนึ่งทีครับของอีกหนึ่งครั้งโอ้และจีวิญญาณตามติดเฟิร์สตอนนี้เห็นความแตกต่างเรื่อง
ได้แน่แน่ ไม่ไม่เออไอ้ นึกว่าจะรอด
damage ที่เลนกลางแล้วครับ เอ็กซ์ บี ทำได้ยากกว่านะฮะ โอ้และ เอ ดี ซี เข้ามาโอ้โหเดินผ่านนะฮะนี่แค่เรียกว่าถักๆครับและฟูซิเลต
โอ
ultimate ครับเคลียร์ออกไปและป้อมยังไม่แตกครับแต่ว่าดับเบิลโอเซเข้าไปยิงอยู่คนเดียวครับใส่เอลลี่หนึ่งต่อสามครับนี่คือหนึ่งรุมสามและเอลลี่รุมสามและเอลลี่โดนเก็บโดยนูนู
เอาว่ะศูนย์เจ็ดเอ็กใครขึ้นว่ะ มาดิสามหนึ่งสามหนึ่งไม่ถึงว่าลุม ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออ เออ โห ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์สามหนึ่งตัดสินใจดีมากเลยนะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์
แบ็คเขาดีฮะศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ครับมั่นใจพอที่จะเข้าไปวิ่งใส่เลยนะ
เนี่ย เอาสวยซัมเมอร์
แต่เมื่อกี้เนี่ยทีมผมโหดอ่ะใช่ครับแต่ตัวผมโหดกว่า
โอ้ ไม่กล้าเหรอเราเยอะกว่าไง
นะ วิ่งเข้าใส่เลยไม่กลัวฮะ
ถอยเชย
ที่ mid lane ครับ
เพราะอย่าลืมว่าคำว่าทีมผมโหดนี่ก็รวมตัวเขาเองไปด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร save ไป
ครับผมคำว่าทีมครับไม่ใช่แค่คนคนเดียว
ถูกต้อง
อ่า
เอาข้างล่าง เอ็กซ์ บี โดนแล้วครับ
บุรีรัมย์คือผู้คนไม่ใช่สถานที่แต่
ซัมเมอร์กับเฟิร์สวันครับ
โอ้แล้ว
ตอนนี้
จับเลนข้าง
เอ็กซ์ บี
เอ็กซ์ บี เจอซัมเมอร์เฟิร์สบัต
สวย
ไม่น่าจะรู้ฮะถึงแม้ว่าจะมีโปรอีไปใกล้แต่ไม่ได้เดินมาเช็คด้วยซ้ำน่าจะต้องเป็นของฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วล่ะฮะโปรอี
เปิด Dark Slayer ไวมากแปดนาทีเปิดเลย เขา fight ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยซัมเมอร์
โดนซัมเมอร์เปิดก่อน
ซัมเมอร์สวย
และเปิดใส่ก่อนเก่าครับมาดันลึกด้านล่างครับเห็น เอ ดี ซี ตี red buff อยู่ซัมเมอร์
โอ้โห
โอ้ยนะครับยอมปล่อยให้เขาไปแล้วพยายามจะตามต่อครับกดกระโดดข้ามกำแพงมาแล้วดับเบิลโอตัวนี้ครับยิงเขาช็อตเก็บหลังแตก
แย่งไม่ได้แต่อย่างนี้ตายนะตายนะโอ้
หกต่อสองคิวครับตอนนี้แล้วซีจะไล่ต่อ
ไอสัตว์หิวเลด
แต่ว่าไม่มี skill รวบแล้วนะ
นึกแลกคิวไปนะครับแลกชีวิตไปเลสตัวเดียว
แล้วมอนิเตอร์ยังไม่ปล่อยนะฮะ
เออใช่ครับผมกำลังดูอยู่ว่าเอออาต้าเขา
ลาวิลเป็นตัวประกัน late game ของเขานะครับลาวิล
เขาได้เงินเยอะมากเลยนะครับ
เขาเอาอาต้ามาต้นเกมแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ไม่เยอะโอ้เคลียร์คลิปกลางอย่างนี้
ต้ากับโปรอี มาเลนกลางดับเบิลโอโอ้ยเดินไปยิงใส่
เคลียร์ไม่ได้สวย
เอ็กซ์ บี นี่คือความเสียเปรียบของทูเรนครับที่เขาไม่ค่อยเลือกใน patch นี้สักเท่าไหร่
ครึ่งหลอดได้
อ่าตอนนี้เรา
ทางบนซัมเมอร์ไล่มาหาเอลลี่ครับ
ทำการไฟบนนะ
all in skill ใส่
ซัมเมอร์เล่นเปิดสวยมากโอ้ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์
นะครับแล้ววางไปหนึ่งทีดับเบิลโอเซครับกดฟูซิเดตไล่อิสราเอลจะรวบให้ได้แต่
กวาดตรงนี้อุ้ยเซนดิวเฮ้ย
เอาโกชิป
ไม่สำเร็จครับโกแต่ไม่สำเร็จครับโกชิปมาครับและ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือดำน้ำ
โอ้
ใช้ skill
โอ
ย
ทุกอย่าง
้
โอ้
โอ้แล้ววางไม่ทันและ
โอ
โอ้แอน้ตีโดนสวยโดนเอลี่ครับ
เจสิตบาสครับ เรียกว่าเก็บเอลลี่ได้
เมื่อกี้
โอ้
เป็น damage แค่ของทางศูนย์ศูนย์เจ็ดกับนูนูแค่สองคนเท่านั้นเองมั้งฮะ
หรือว่าเก๋านั่นเอง
ดูดีกว่านะครับผม
เอาครับพอตัวโปรอีไม่มีโกชิปนะครับ
เราดูดีกว่าเยอะตอนนี้ครับเกมเราดูดีกว่าเยอะ
พลังในการกล้านะครับเล่นของอิสราเอลและดับเบิลโรเซ็กที่ไม่มี
ห่างกันสามพันแล้ว
skill หนี
คลิปล่างเข้า
เพิ่มขึ้นมาทันที
ยืนกันเป็นก้อนเลยฮะแล้วมังกรเออขออภัย Dark Slayer จะเกิดอีกประมาณ ห้า วินาทีทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ move ไป ห้า คนเต็มไม่มีการแยกดันใดๆฮะ
ยังไม่
โอ้มันต้องโดดข้ามเจสิต barrier มาแล้วแบบไปอยู่ในวงการดูดของอิสราเอลไง
ชนะชัวร์นะเพราะว่า เรามีโอกาสพลาดได้นะครับแต่ทีมบุรีรัมย์เป็นทีมที่พลาดยากเอาว่าซัมเมอร์เปิดสวยโดนโปอี
อ้าวแล้วโปรอีโดนเปิดก่อนครับเลือดเหลือน้อยมากครับแม้ว่าจะ Double Trouble มาแต่ไม่สามารถต้านทาน
เอาโดนปีไปครับ
damage จากเฟิร์สวันที่ฟาร์มมาทั้งเกมได้
ไล่ไล่ไล่เลยไล่เลย โอ
โอ้ยเฟิร์สวันโดนไปก็จริงครับ
้ไม่มีคนกันให้เลย
แต่ยังไม่ถึงกับตาย
แต่ว่าลินดิสนี่ขอเข้าป่าแวบเดียวเท่านั้นฮะเลือดก็เต็มแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรเติมเลือดที่ป่าได้
เนี่ยฮะดูแป๊บเดียวเท่านั้นเองฮะจากเมื่อกี้นี่เกือบตาย ฟาร์มสองหลุมแบบ ภายในเวลาแทบจะทันทีเดินออกมาเลือดเต็ม ด้านบนจะเอาต่อฮะ
อ้าวโดนว่ะ
เอาครับโอ้และซัมเมอร์
ซัมเมอร์อ้อมหลัง
อู้สวยกาอู
อ้อมหลังสวยงามตัดใส่เก๋าก่อนเลยครับและเอลลี่ตามต่อครับเสียไปสองโอ้และเป็นสองคนที่ไม่มี
ซัมเมอร์อ้อมสวยจัดเลยด้วยเรียกมาครับโอเคมีโอกาสปิดเกมแล้ว
Endless Cycle ด้วย
ป้อมกลางฮะกำลังโถมเข้ามาพอดีฮะสำหรับคลิป
อ่าเขากันบ้านไม่เก่งด้วยนะตัวละครเขาอะ
แล้วก็พังลงไปอย่างทันทีทันใดฮะทางทีมแฟลชตอนนี้ตกที่นั่งลำบากซะแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกำลังบุกหนักฮะ
อ่ะฟุตบอลยิงโอ้โหโคตรแรงไอ้เน็ต
โอ้โหต่อครับวางเจนสี barrier หน้าป้อมครับนี่คือสูตรครับของดีแลกครับที่ทำกันมาตั้งแต่ช้านานก่อนครับที่จะเกิดขึ้น
ยิงแรงยิ่งหายเลยเลิกเล่นนะโดนเม็ดเดียวคือเลิกเล่นเลย
โอ้และได้สิ่งก่อสร้างเลนกลางไปอย่างง่ายดายครับและขึ้นต่อด้านบนเรกมอนสเตอร์ที่ปล่อยมายังไม่ให้เสียเปล่า
เราน่าจะได้ป้อมนี้นะโอ้ยนูนูผักสวยจัดเอลลี่ติดกำแพงแล้ว
ไปเลยครับขึ้นบนครับซัมเมอร์อิสราเอลครับโซนอยู่ด้านหน้าเอลลี่ครับพยายามจะออกมาช่วยเคลียร์แต่เจอ
โอ้
เจ็ดสิบบาททำไม
ทั้ง skill และเดรกมอนสเตอร์ไม่สามารถต้านทานได้เสียไปสองทางจากขึ้นบ้านครั้งเดียวของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ต
แล้วไม่จำเป็นต้องเสี่ยงต่อฮะความนิ่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โอ้ดุจัดเลยว่ะแทบจะกะขาดเลยนะเนี่ย
ได้สองป้อมปั๊บ กลับบ้านนะเคลียร์ป่าศัตรู
ไม่พลาดให้เลยนะครับบุรีรัมย์
การเงินที่นำอยู่แล้วก็ยิ่งห่างเข้าไปอีกฮะ
ครับ
ต้องระวังทุกฝีก้าวครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เอาว่ากาอูอยากรู้อยากเห็น
มาเห็นกาอูก่อนครับหรือว่าเก๋านั่นเอง
โอ้ ย พลาดไปมึงนี่
เห็นเก๋าก่อนครับพยายามจะเปิด skill แต่พีดับเบิลเทอร์เบิลมาขวางครับ
ทีมไทยให้อภัยนะ ทางทีมทางบุรีรัมย์นี่น่าจะ
ที่มาเติมไฟด้วยจะมากกว่าเพราะว่าเกมตอนนี้ฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตถ้าได้ไฟห้าต่อห้าน่าจะได้เปรียบมากซัมเมอร์
หาไฟอยู่หาไฟอยู่ขอไฟอู้ซัมเมอร์
ซัมเมอร์ครับหนึ่งสามครับทำตัวอึดครับรำใส่ครับเป็นร่างที่อึดที่สุดครับเป็นร่างแสงตรงนี้แล้วปักกดมาออฟฟอนสิวยครับไม่โดน
สวยหนึ่งสาม หลบเข้าไป อ่าไม่มีใครทำอะไรแล้วโอ้อึดเก น
ulti ของ เอ็ก บี และข้างขวาครับ เอ ดีซี
โอ้ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์
แอบหลบอยู่
มาไม่ทันไม่ใช่ถ้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์ยิงนะมีศพบอกเลย
แอบแอบอยู่ครับ แอบอยู่นะจ้าครับเธอรู้แต่ฉันก็จะกระโดดออก
โอ้แล้วเมื่อกี้ซัมเมอร์รับคนเดียวกี่คนไม่รู้ฮะแต่ว่าเลือดหายไปแค่ครึ่งหลอดเท่านั้น
เนี่ยสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมเขาใช้ร่าง full moon กันแล้วแบบ wave แรงเหลือเกิน
ได้ dark เอา dark ขึ้นมาขึ้นนะอ๋อรอ dark
นะ
ทำไมผม wave แล้วมันก็ไม่แรง
ไม่ประมาทด้วยทีมไทยของเรานะครับหรือจะทีมไทยหรือจะบุรีรัมย์เนี่ยเอาสักอย่าง
ตอนนี้ฝั่งของยีน่าที่เหมือนจะซื้อเป็นลินดิสของเฟิร์สวันอยู่ประมาณ ห้าพัน โกเลย
เดินมาเช็คเจอโปรอีครับนี่ฮะเป็นตัวแทงก็ใส่เข้าไปครับและพยายามจะให้เพื่อนเขาเผยตำแหน่งออกมาเก็บครับมังกรตัวสิบห้านาทีมี
ซัมเมอร์ไม่กลัวใครเลยครับ อึดมากเลยอ่ะ
Dark Blessing ถือครองโดยเฟิร์สวัน
แล้วจะใช้ทั้งสอง buff บวกกับเรดวันเดสเตอร์ตรงนี้เพื่อที่จะกดดัน้ด้านล่าง
เอาว่ะเปิดสวยโอ
โอ้ยตรงกลางครับเข้าไปเก็บตัวเอ็ก
โอ้โห
บี ได้กดเอเลสเคิลกลับมาทันทีครับและเก๋าครับโดนอยู่เอ
เอาสอง สามสองไม่ถือว่าลุม
ดี ซีพยายามจะเข้ามาช่วยแต่ว่าถอยกลับ
ซัมเมอร์
โอ้อิสราเอลรวบสวย
ทันทีครับเจอหน้าอิสรินดิวครับโอ้และเอลลี่โดนเก็บไปอีกหนึ่งคนครับสี่สิบสามวินาทีรอเกิดไปยาวๆ
ตายเออเอ็นเว้ย
แล้วเมื่อกี้ซัมเมอร์ไปล้วงหลังครับเปิดพื้นที่ให้กับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ได้ยิงด้วยก็กลายเป็นตายไปสองคนแล้วตรงนี้น่าจะจบเกมแน่ๆครับ
ดูครับ ยิง
ยังไงก็
ซัมเมอร์ไปล้วง
ขวายิงขวาครับยิงยาวครับเก็บสามทางครับเดินเข้าไปครับสามคนเอ
จบ เอาเอาวะเอาเว้ยเอาคืนหน่อยเฮ้ยเอดีซีทำอะไรเขาอยู่ตั้งห้า
ดี ซีเข้ามาถวายกลางวงครับเรียบร้อยไปหนึ่งชีวิตมีกรอบเกิดเข้ามาครับพยายามจะซ้ำแต่ว่าเขาหนีออกนอกบ้านแน่นแล้วยิงเจสิตบาสไล่ด้วยครับ
เอ อ
Nunu บอกว่าอย่าวางอยากการนะครับ
สวยสวย
และนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
ขาดทีเดียวฮะ
easy เลยเกมนี้ขาดมากเกมนี้ขาดจริงทุกคน
สกอร์ kill ห่างกันหลักสิบเลย
เกมนี้อ่ะทีมของทางทีมแฟตอ่ะมันกรุ๊ปกันใช่ป่ะมันกรุ๊ปบ่อยใช่ป่ะแต่ทำไม่สำเร็จเลยนะไปกรุ๊ปเลน ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ นะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ยิงขี้แตกเลย ทางอาต้ามาต้นเกมตอนต้นเกมเราจะเห็นว่าเขารีบเคลียร์ creep จัดเลยนะสังเกตได้จากการเขาเริ่มเคลียร์ creep ก่อนทำเกมก่อนแต่ เขาทำเกมแล้วเนี่ยเขาทำไม่สำเร็จไงไปเจอของแข็งอ่ะในเลนน่ะ ขึ้นไปทำซัมเมอร์ก็ไม่ได้ลูปูเป็นตัวละครที่ชนะยีน่านะครับแต่ซัมเมอร์ก็ถือว่ารับมือได้ดี
ก็เอามาอุดช่องว่างในเกมแรก
เกมนี้เราเล่นง่ายและเราได้มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับผมเราต้องการอีกแค่แต้มเดียวเพื่อ
แบนแกร็กครับ ทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ย้ำแผลของเขานะให้มันรู้ว่าทีมไหนมันเก่งสุด
จะแบนแกร็กไหมแบนไปที่
เกมสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับ รายการไอน่าอเวอร์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบ ระหว่างทีมแฟดจากเวียดนามเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจากไทยแลนด์
หวังว่า
ความภาคภูมิใจของแต่ละประเทศเลยก็ว่าได้ฮะทีมแฟลชเองก็เป็นขวัญใจของทีมบ้านเขาเหมือนกัน
ต้องต้องสองศูนย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสะใจนะ
แต่ที่วันนี้ผมพลาดน้อยหน้าฮะ
เนี่ยไถเลือดไปเยอะมากครับดูมาที่เลนล่าง
ได้เอลี่ไปครึ่งหลอดเราเจอกันทั้งวันนะครับคู่นี้
เอลลี่ต้องยอมจ่าย
เลเวลสอง
เอเลนดอร์
flicker ไปฮะเมื่อกี้
เห็นตำแหน่งครับวางครับ
กับคาเฟนี่เจอกันทั้งวัน โอ้นูนุ
สตาร์ฟอร์เหลี่ยมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้นูนุ เล็งพลาดไปหน่อยไม่งั้นได้คิวแล้วมุกมุกนูนุแม่งสุดยอดมากเลยมุกเนี้ย
เบี้ยวไปนิดนึงครับทำให้เอลลี่กระเด็นเข้าป้อมแทนที่จะกระเด็นออกมา
carry อยู่ใกล้ป้อมคือมีโอกาสตายได้เลยอ่ะคือถ้าผลักสองสวย
โอ้ถ้าเมื่อกี้กระเด็นออกมานี่ไม่มี flicker อะไรด้วยนะ
ครับน่าจะไม่น่ารอดนะแต่มันเก่าแปลกๆ
ปุ๊บนูนุ flick เลยอ่ะ
เออเก๋าแปลกๆนี่ไงเก๋าแปลกๆกด
เอาว่ะด้านล่างเปิดสวยครับ
เอ๊ะศูนย์เจ็ด
สตาร์ฟอร์มาขวางแต่ว่าดับเบิลโอตัวเองก็กลายเป็นคน้ที่โดนครับเมล็ดของเนเธอร์เลียไปหนัก
โอ ช่วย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 ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์หน่อย เฮ้ย
โอ
มากแล้วโปอี
ตาย
้
เข้ากระโดดไปเก็บเฟิร์สบัตได้ครับ
แต่ได้แลกโปอีแลกโปอี โอเคโอเค
โอ้แล้วแรก
โอ้ยสวย
โอ้
จะที่มาโอ้โห
ช็อตโชว์เซียนของนูนูฮะเจเนซิสแบล็คฟิกเกอร์
ว้าว
ไอ้นูนู
จริง
และเก๋าครับไปบวกกับซัมเมอร์ฮะ
อย่างปั่นนะสัส
โชว์เซียนเหมือนเรียนมาฮะ
โจเซียนจัดเลยนะครับนูนู
ไม่มีคำบรรยายใดๆให้ทั้งสิ้นเลยตรงนี้
ไม่ชอบมากเลยเล่นดีจัด มุกนี้ครับมุกนี้ครับ
เอาครับยิงอัดสตาร์ฟอร์ไปแต่ว่า damage ครับทีมเสริมยังไม่มี
ไอ้เหี้ยกำแพงเนี่ยอันตรายจัดเลย
โอ้โห
แย่งไปได้นะฮะสำหรับคลิปเล็กตรงนั้น ผมเก่าจัดเพลง
ตอนนี้ทางเก๋าอะไรหรือเกาอูเนี่ย
ตีอยู่นี้เลย โปรอีครับ
ชื่อเดี๋ยวผมเรียกเกาอูเดี๋ยวมันเท่กว่า
โดนเปิดจากอิสราดิวครับและเดินหน้ามาเจอเอลลี่
ทางเกาอูเนี่ยทำเกมไม่ได้เลยนะวิ่งเติมกลางไม่ได้เลย
เอดีซีรออยู่ในพุ่มด้วย แต่ว่าตัวของ เอ็กซ์บี
เติมกลางเพราะว่าไม่มีใครอยู่กลาง
ไปเคลียร์คลิปเลนกลางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเห็นแล้วนะครับ
เอาว่าปุยเปิด ulti แบบนี้พยายามจะทำอะไรครับโอ้นูนู
ว่าน่าจะได้เปรียบอิสราดิวโดนก่อนครับและกดตัวแข็งรอในจังหวะนี้และใช้เอิร์ธวิเตอร์ครับเกี่ยวใส่โปรอีได้บูมิเลตกลับมาสวยงามเป็นนูเก็บไป
ulti ไปแล้วนะ ได้โปอีมาหนึ่งคน โอ้ฟรีฟรี
และดู
สวย
โอ้ย
จับ
สวย
โอ้ย
double kill double ครั้งที่สองฮะนูนู
เจาะ อ่า double kill double เรเซอร์ครับและอิสราดิวโดนรูดไป
เอาอิสราเอลไปโดน
พยายามจะเดินเข้าไปเช็คตรงนั้นนะเผื่อจะได้ป้อมมาบ้างแต่เอ
พยายามจะเอาป้อมไงถ้าเช็คถ้าได้ยาถ้าได้ยาตรงนี้จะได้ป้อมไง
ดี ซี เอ็กซ์ บีก็รออยู่แล้ว เป็นการแลกแบบทรงสองแลกหนึ่งอีกแล้ว
นูนูแม่งสุดยอดว่ะ
ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เปรียบกว่าฮะ
สปริตบาร์
รอดยากฮะ
เฟิร์สวันพยายามจะทำลิกเตอร์นะครับแต่ทำยาก
ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์โดนไปฮะสำหรับตรงนี้
แล้วใช้สปรินต์ไปแล้วด้วยครับ
ไม่กว่านะลิกเตอร์ทำยาก ทำยากแต่ทำได้
จริงฮะ damage
แตก แตก
อุ้ยและเก๋าครับ
มากมายเหลือเกิน
โอ้ไม่ตายได้ป้อมบนได้ป้อมบนได้ป้อมบนสวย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 
เจอเฟิร์สวันครับแอบออกมายิงเลือดเหลือน้อยครับและป้อมบนคีปกำลังจะเข้าด้วยฮะ
น่าจะต้องเสียหรือเปล่าครับแบบนั้น
ใช่ครับแล้วดูดับเบิลโอเครับมาตัดคีปเลนกลางครับและบังคับให้นะทีแฟดอยู่
ทีมแฟดแรกแรกแรกไวจัดเลย ได้บูมด้วย
โอ้
ข้างล่างและใช้นะเอิร์ธวิเตอร์โดนสองครับและยิงเผาช็อตไป
ยกสอง
แต่ตัว line up ด้านหน้าครับต้องระวังก่อนครับตอนนี้โดนยกกลับไปครับอิสราเอลครับเป็นคนที่รับทุกอย่างครับและเอาตัวรอดกลับไปได้อยู่แล้วดับเบิลทับเบิลนูนูยอมโดนแทนฮะแต่ว่ายังรอจังหวะครับที่จะเคลียร์ creep แต่มีตัวโปรอีกดเนเจเรียขวางไว้ต้องยอมเสียสิ่งก่อสร้างด้านล่างแรกกับด้านบนไป
โอ้ยซิลินดิว โอ้อึดอยู่อึดอยู่อึดอยู่ ช้าไปหน่อยโปรอีช้าไปหน่อย มันไหวพริบไม่ไหวสีจะมาสู้กับทีมไทยอ่ะเฮ้ย
แต่ตรงกลางเองก็ได้
แต่เฟิร์สวันครับ
เฟิร์สวัน
เปรียบนะฮะ
ตุ๋ยกลางเลยครับ
ยิงเข้าไปเก็บสิ่งก่อสร้างแม้ว่าจะยกได้ก็จริงแต่เฟิร์สวันครับทำลายป้อมไปแล้ว
ไหวพริบช้านะเอาทีมไทยไม่ลงนะครับ
คุ้มกว่านะฮะได้ทั้งป้อมบนและป้อมกลางที่สำคัญคือป้อมกลางนี่แหละฮะ
ตอนนี้เกมเราได้เปรียบนะครับผมได้ป้อมกลางไปแต่ฝั่งนู้นฟาร์มยากเดี๋ยวเรา
เงินไม่ต่างเลยนะแต่ว่า เรื่องสถานการณ์หรือว่าการบังคับ fight
น่าจะได้เห็นเกมบุกของทางทีมบุรีรัมย์แล้ว
บุรีรัมย์เจ็ดสปอร์ตดูดีกว่าเล็กๆ
เงินไม่ห่างกันมากครับแน่นอนว่า First One ยังนำอยู่เป็นปกติฮะสำหรับตำราเจ้าสัว แต่ว่า เอ ดี ซี เองก็ไม่ได้ตามไกลเหมือนเกมที่แล้วฮะเพราะฉะนั้นยังสูสีอยู่
เอาแล้วเฟิร์สวัน เดินขึ้นมาด้านบนครับจะเข้าหาตัวเฟิร์สวันและลงมาที่ผีเสื้อด้านล่างครับเก๋ายังคงรออยู่นูนูวางเจสิตบาริเออร์ขวางไว้ครับ
<laughs> โอ้โห
เอซี เดินข้ามมาครับโอ้และยิง
แอน
skill ไปติดฮะตัวของเจสิตบาริเออร์และโปรอีครับพยายามจะมาดูว่ามีใครมาช่วยหรือเปล่ากด
วาง barrier แม่งโหด วาง barrier สวยตลอด
flicker เสียแล้วหนีทันที
แล้วศูนย์ศูนย์เจ็ด
และดูเรือมันโดนตัวเองครับโอ้แก
โอ้ใครขึ้นใครขึ้น
โอ้แกกิน
โอ้โห
เจเนซิสบัส
โอ้โหเลเซอร์อีกครั้งหนึ่ง
โดนแต่ว่ายังไม่ตายนะฮะ
ที่เก่า
เอ๊ะแต่ Dark Slayer หรือเปล่าพี่จุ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 
นี่ไง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนียน dark ว่ะเนียน dark เบาๆนะทุก
ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อย
คนเบาๆเบาๆ ฝั่งนู้นไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
รู้ฮะ
เราเนียน dark
อยู่ที่พุ่ม L L ซ้ายนะครับ L ขวา
แต่ใช้เวลาอยู่นะ
ฝั่งตรงข้ามเขาก็รออยู่เหมือนกัน
ใช้เวลานานอยู่นะฮะแล้วตรงกลางเหมือนจะโดนกดดันนิดๆนะสำหรับทีมแฟลชที่บุกเข้ามา
ได้ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วได้ครึ่งหลอดแล้ว
และเฟิร์สวันมาช่วยยิงแล้วครับตอนนี้
เบาๆเบาๆ
อ่าและให้อิสดิวครับออกไปคุมโซนแทนได้ดาร์คสเลเยอร์มาแบบงงๆฝั่งตรงข้ามตั้งตัวไม่ทัน
เอ้ยมาไม่ทันแล้วเว้ย <laughs> อาซาดหลอย dark
สองครั้งแล้วนะฮะเกมเมื่อกี้ก็เหมือนกันเกมนี้ก็สถานการณ์มัน
มาตรงนี้กด ulti เล็งใส่ซัมเมอร์นะครับและมาร์คออฟฟอร์สครับยื้อไว้แล้วตัวเองกดคอนเกอร์สู้ด้วยไม่ได้เลสตาเลียนตีใส่
เฮ้ย อึดอึดซัมเมอร์อึดอยู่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  สวย มาดิมาดิ
เอดีซี
โอ้ใครต้องหนีใครแล้วฟิกเกอร์
เอา flicker ใส่เลยครับ
เอา
ใส่เลย
อ่าแต่ได้โปรอีมา
เป็นตัวโปรอีครับที่โดนเก็บอยู่กลางทางครับข้างบนโดนลุมสอง
ด้านล่าง
เอ ดี ซี ก็ลงไปนอน
อ่า
ดีแรกมาช่วยด้วยฮะแล้วตัวของซัมเมอร์ก็นิ่งพอที่จะรู้ตัวว่าไม่ต้องหนี
สองศูนย์ผมบอกเลยสองศูนย์
คุณเป็น fighter แต่ผมก็เป็น fighter ฮะ
พูดเรียกว่า
เนยแข็ง
เนี่ย
ผัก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 
ที่
เอา
ผักโอ้สวย
โอ้ยและสวยงามครับยกไปจังหวะนี้ combo ครับอย่างมหาศาล damage ที่ลงลงไปเก็บหนึ่งตัวโอ้แล้วฝั่งของทีมแฟดครับไม่คลาดคิดครับปูและยิงจนสิบบาสดีไม่โดนไปอีกหนึ่งคน
เรียบร้อยเก็บสองหวาดเจี๊ยบโอ้ยยังรอดไม่ได้เหรอ เจเนซิสบาส
ด้านบนก็เหมือนจะใส่กันเหมือนกันแล้วฮะทางฝั่งของซัมเมอร์กับเฟิร์สวัน
คลิปกลางเข้าคลิปล่างเข้านะจ๊ะ
ปากโดนอิสราเอลครับรับ
โอ้ยทำเอ้ยเฮ้ยเอดีซีช่วยช่วยดูหนูหน่อยช่วยดูหนูหน่อย
damage ทุกอย่างแล้วแต่ เอ ดีซีมานะพยายามจะเกี่ยวนูนูแล้วกดมาออฟฟอร์สยื้อไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วนูนูครับกำลังจะโดนเก็บเรียบร้อยครับไม่ได้ป้อมด้านล่างครับทางฟิล์มแฟดครับเลือกที่จะสวนครับแล้วดูไม่ดีสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตอิสราเอลครับกดครับตัวดับเบิลทับเบิลครับ
ช่วยดูหนูหน่อย โอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์ ลายต่อไปมั้งเนี่ยเรียบร้อยเอ้ยเอ้ย งัดสวยยังเหลือซัมเมอร์ครับเหลือซัมเมอร์
เอาไม่ใช่เป็นนะครับเอิร์ธสปิเตอร์ครับและซัมเมอร์ครับยื้ออยู่กลางวงครับพยายามจะตีอยู่ครับแต่ข้างบนเฟิร์สวันก็บวกกัน
เหลือซัมเมอร์อยู่ยังเหลือซัมเมอร์อยู่ เออ
โอ้โห
เล็กๆครับกับตัวของนะครับริกเตอร์ของเก๋าและเก็บเก๋าไปได้ด้วย
ช่วยหน่อย
เอาแล้วผลัก
โอ้แต่ข้าง
เอา
ผลักออก
ล่างยังอยู่อ้าวและผลักออกเวนกรรมยังไงดีโปรอีครับอยู่ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามเขายังมีเกาะและเลือดขึ้นมาเก็บโปรอีไปได้เสียสี่โอ้เรียบร้อยครับทีมแฟดบุรีรัมย์เจ็ดสปอร์ตครับมาบุกต่อ
พักนี้ <laughs> เฮ้ย ตายอยู่เนี่ยอ่าและโอ้โห อิสราเอล กดเกาะให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม
จะได้ป้อมตรงนี้น่าจะได้ชัวร์ๆครับคำถามคือจะเอาจบเลยหรือเปล่าน่าจะยังไม่ได้ฮะ
นี่ยังไม่ถึงมือเฟิร์สวันนะ ไม่รู้ว่าไม่ถึงมือหรือเฟิร์สวันไม่เห็นว่าเพื่อน fight ปัต
ต่อ
ป้อมล่างนี่ได้ชัวร์ๆฮะ
เตอร์
ล้อมสาม
ซัมเมอร์
ได้ป้อมล่างไปแล้วครับอ่าเอเวอรี่ตายสองศูนย์
ตีเข้ามาเก็บล่างตามต่อยาวครับและสุดท้ายเอิร์ธพีเตอร์ครับ
สวย
เอลี่ตายไป
เคลียร์ไปครับ
เอาเอ็นเลย
อีตาลิดิวตายไปแล้วเอ็นเลยครับตอนนี้เอ็นเลยฮะโอ้โหไม่รู้ว่าเอ็นอะไรแต่ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเก็บไปสามแต้มเต็มครับในค่ำคืนนี้ก่อนจะจากลากันไปในครึ่งแรก
เอ็นเลยเอ็นเลย เยี่ยม
แล้วจบเกมอย่างว่องไวครับผมสองเกมไม่มีตึงไม่มีรอ
ยิ้มแป้นเลยครับผม แชมป์โลกหรือจะเจอแชมป์ไทย
ได้รับชัยชนะไปอย่างท่วมท้นนะ
นุนุได้ดีแลกตลอดและดีแลกเกมนี้ดีแลกนุนุแม่งโอ้โหทั้งกัน วางโล่ได้สวยแต่ละช็อตแถมมีช็อตจุกไปอีกนะครับผม ตอนนี้ นูนูแม่งไม่มีใครเอาอยู่แล้วหน้าตึงหน้าตึงก็เกมนี้ทางเขาเลือกลิกเตอร์มาใช่ปะแล้วเราสวนมาด้วยลูปู เรามีลูปูที่หยุดลิกเตอร์ไว้ตลอดเกมนี้ส่วนใหญ่เราเป็นคนเปิดเขาตลอด เราไปเอาบนหรือมีหลอย dark ด้วยทางแฟตเนี่ยพยายามจะสวนแล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้สวนเราไม่ได้นะครับเราตั้งเกมรับไว้ดีมากเลยทั้งลุกทั้งรับเราสวยสวยงามจัด อ่า เอ็ม วี พี เป็นทางของเฟิร์สวันเฟิร์สวันได้ เอ็ม วี พี สองเกมเลยนะ เล่นไม่พลาดเลยเฟิร์สวันเล่นไม่พลาดเลยนะครับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้หน่อยนะครับผมก็ใครอยากให้มิกดูคู่ไหนคอมเมนต์ไว้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้เลยมิกจะนำคู่นั้นมา reaction ให้ดูนะครับวันนี้มิกขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้อารมณ์ดีจัด สองศูนย์ เว้ยบ๊ายบายสวัสดีจ้า ไปถึงแชมป์เลยนะครับ ทีมไทย